ดีครับ วันนี้ร้านเราอุดมยนต์มอเตอร์มีรถขุดเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น KOBELCO 3 ตันรุ่นยอดเยี่ยมของเราแล้วนะครับ พร้อมติดแอร์ฟรีเรียบร้อยแล้วนะฮะ SK 30 SR นะครับแท็กเหล็กสวยนะครับ เอวแน่นๆเลยปุ้งกีสวย arm เข้า ตัว arm ก็แข็งแรงดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับฐานสวยนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับคันนี้ติดแอร์ฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาดูปุ๊บ ลองปุ๊บก็ส่งปั๊บได้เลยครับ ไม่ต้องรอติดแอร์แล้วนะฮะคันนี้เราติดให้พร้อมเลยนะครับ พร้อมใช้งานยาวๆแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เป็น3สูบดีเซลยันมา นะครับ 3 TN E 82นะครับ ปั๊มนิ้วนะครับ เครื่องนิ่มๆ พร้อมใช้งานแน่นอนครับ ท้ายกลมทำงานว่องไวยอดนิยมนะครับ มาดูแอร์ด้านนี้ครับ เราติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นระบบแอร์ด้านบนนะครับพ่นศีรษะเลยนะครับ เย็นฉ่ำนะครับทำงาน ใช้งานยาวๆแล้วครับแอร์ระบบนี้ดีครับ โอเค เดี๋ยวมาลองระบบกันครับว่าแรงดีแค่ไหนนะครับ พร้อมใช้งานแค่ไหนกันนะครับ รุ่นนี้ดีครับอะไหล่หาง่ายนะครับ ขายไปเยอะหลายสิบคันแล้วครับ โอเคเลย ไวดีนะครับ ตัววิ่งไว arm เข้า arm ออกไวนะครับ กดตัวลอยก็เหลือๆเลยครับกำลังดีมาก ขึ้นปืนขึ้นปืนเลยนะครับ เครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เช็คสลักบูชอย่างเดียวล้างมานานนิดหน่อยนะครับ กดตัวลอยฝั่งก็กำลังเหลือๆเลยครับ ตัวเดิมนิ่มดีนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ แน่นๆเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ เอวแน่นสลักแน่นนะครับ ทุกอย่างแน่นหมด ติดแอร์พร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องรอเลยครับ มาวันนี้ก็ส่งได้เลยนะครับ เอาไปใช้งาน ได้เลย แอร์เย็นๆ กดผันโอเค กดอีกฝั่ง ดีมากครับ ตอบสนองต่อมือดีมาก นิ่มๆเลยนะครับ ร้านเราเป็นรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นเองนะครับนำเข้าเองนะครับรถขุด มือสองญี่ปุ่นนะครับ เป็นมือสองญี่ปุ่นย้ำนะครับ เป็นมือสองญี่ปุ่นแท้นะครับ ถึง ขายรับประกันให้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดิมปั๊มนะครับ เรารับประกันให้นะฮะ เสียเงินแล้วต้องแบบพร้อมๆใช้งานนะครับ ซื้อไปซ่อมไม่มีนะครับ สวิงไว้นะครับ โอเคเลย มาได้เลยครับมาลองขับได้เลยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดนครปฐมพุทธมณฑลสาย 5 นะครับอู่อุดมยนต์มอเตอร์นะครับ KOBELCO SK30SR พร้อมติดแอร์นะครับ เจ้าของร้านขายเองครับ 0818753444 ขอบคุณมากครับผม